สวัสดีครับ ในวันนี้ผมได้รับภารกิจให้เข้าสู่สนามรบเกมมือถือที่สมจริงที่สุดอย่างเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout นั่นเองครับ แล้วในวันนี้ผมจะมารีวิวประสบการณ์การเล่นเกม Arena Breakout ใน 2 วันหรือว่า 48 ชั่วโมงครับ บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่ท้าทายผมมากๆเลยครับ ใครที่ได้ลองเล่นมาแล้วน่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆกัน ถ้าพูดถึง gameplay ที่โคตรจะลุ้นเล่นไปเกมไปลุ้นไปจะแตกตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ต้องยกให้เกม Arena Breakout เลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้เล่นมาผมก็จะเน้นเกมที่ movement ค่อนข้างที่จะสูงการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะไวนะครับแต่ว่าพอมาเกมนี้เนี่ยผมอาจจะต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนะครับทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับผมก็ยกให้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาในการเล่นเกม Arena Breakout ของผมมากๆเลยครับนับถือใจคนเล่น Arena Breakout เลยนะคือใจเย็นกันมากๆเลยนะครับผมเล่นนี่คือแบบโอ้ยอยากจะยิงพอไปยิงก็แห้งนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าประสบการณ์การเล่นเกม Arena Breakout ของผมใน 2 วันหรือว่า 48 ชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างใครที่อยากกลับมาเล่นเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับเอาละครับก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยวันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท 1 เดือนเพียงแค่ 69 บาทต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นอีกเพียบเลยครับหรือใครที่อยากจัดแบบรายปีก็มีนะครับ YouTube Premium เพียงแค่ 199 บาทยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ามากกว่า 40,000 คนใครที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ @duckpm ของดีราคาดีต้องลองและจะติดใจ เท่าที่ผมจำได้การเล่น Arena Breakout รอบล่าสุดของผมไปก็น่าจะเป็นช่วงซีซั่นที่ 2 หรือไม่ก็ซีซั่นที่ 3 ปลายๆนะครับและการกลับมาเล่นในซีซั่นที่ 8 ในครั้งนี้นะครับในวันแรกๆปัญหาที่ผมจะเจอหนีไม่พ้นเลยนั่นก็คือเรื่องของการคุมปืนนั่นเองครับผมว่าผมเคลียร์บอทหมดแล้วนะ เนี่ยอันนี้คนอุ๊ย ใช่ปะ ใช่หรือเปล่า ผมว่ามา แย่แล้วผมโดนแน่ ผมขอซุ่ม มาปะ อุ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วผมตายแล้วที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจะหมดแล้วนะใช่ครับตายแตกยับยับตายยับยับในช่วงแรกๆเนี่ยครับยิงใครไม่ได้สู้ใครไม่ได้เลยครับเพราะว่าวางเป้าก็ไม่ดียิงก็ไม่ค่อยโดนนะครับคือเหมือนว่ามันยังไม่คุ้นชินกับความไวเท่าไหร่นะแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยครับมันก็มีพอยิงได้บ้างเนี่ยครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยครับเห็นใครหลายๆคนเขาแนะนำมานะครับว่าถ้าเราเพิ่งมาเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยครับสิ่งที่ไม่ควรก็คือไปแต่งปืนที่มันสูงราคาสูงมากเกินไปนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราควรทำในช่วงแรกๆเนี่ยครับคือลงไปบู๊ก่อนลงไปดูก่อนว่าแมปมันเป็นยังไงคนเขาเล่นอย่างนี้นะจุด safe มันอยู่ประมาณตรงไหนผมก็เลยจะเอาปืนที่เหลือจากคลังจากช่วงซีซั่น2ซีซั่น3เลยครับทุกคนแต่ปืนพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปืนที่ดีนะครับมันเป็นปืนที่ บางทีเนี่ยผมได้มาจากบอร์ดหรือไม่ก็เป็นตัวบัตร bundle นะครับที่เราใช้งานแล้วก็จะได้มาทั้งเซตเลยก็จะเป็นพวกนั้นเลยครับบางทีออกมาได้ก็เอามาใช้เก็บไว้เกมหน้านะครับแทบจะไม่ซื้อปืนเลยเหตุผลที่ไม่ซื้อในช่วงแรกๆนะครับก็เพราะว่าโคเอิลในคลังผมเนี่ยมีไม่ถึงแสนเลยครับทุกคนแล้วเราจะซื้อปืนหรือว่าจะแต่งปืนเนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็ใช้งบประมาณที่หลักแสนแน่ๆนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าเอ้ยในช่วงแรกๆเนี่ยครับเราจะไม่ได้ซื้อปืนที่มีราคาสูงไม่ใช่ปืน meta แต่ว่าจะเอาปืนที่เก็บมาได้แต่ว่าสิ่งที่จะช่วยผมในช่วงแรกๆเลยนั่นก็คือเรื่องของกระสุนนั่นเองครับต้องบอกก่อนว่าตอนแรกๆเนี่ยกระสุนที่ผมใช้คือแบบกระสุน2กระสุน3แทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมไม่มีโคเอิลเหลืออยู่ในคลังเลยครับคือคลังแห้งล้มละลายไปแล้วนะครับหลังจากที่ผมฟาร์มได้สักพักหนึ่งเนี่ยครับมันก็ออกมาคือบางตาเนี่ยออกมาก็ไม่ถึงแสนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิงสู้ใครไม่ค่อยน่ายิงแล้วก็จะแบบแอบออกซะมากกว่านะครับผมก็จะเก็บตังค์ตรงนั้นอ่ะไว้ซื้อกระสุนนะครับเพราะว่ามีเซฟ4ช่องอยู่ซึ่งผมมองว่ากระสุนในช่วงแรกๆเนี่ยครับมันช่วยผมได้เยอะมากๆเลยครับก็จะไปใช้พวกกระสุน4นะครับแค่นี้ก็ถือว่าแบบโอ้โหยิงง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่มคุมปืนได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าปืนที่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นปืนที่เน้นระยะใกล้ซะมากกว่านะครับไม่ค่อยมี scope ไกลแต่ผมมองว่าในช่วงแรกๆนะ scope ไกลก็สำคัญนะครับคือไม่แปลกใจเลยทำไมใครหลายๆคนเขาชอบเล่นพวก scope คูณ3หรือไม่ก็คูณ4นะทั้งที่แบบมันเป็นระยะใกล้นะครับผมเข้าใจแล้วมันยิงง่ายขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมเน้นประหยัดไปก่อนครับเพราะว่าโคเอิลเนี่ยแทบจะหมดคลังเลยก็ว่าได้นะ หลังจากที่ผมเล่นผ่านไป1วันมันก็ดีอะเล่นแบบนี้มันก็เร็วดีนะครับไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เปิดเซฟแล้วก็ไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับเพราะว่าจะต้องสำรวจ map ที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเพราะว่าลืมไปแล้วครับว่าเซฟมันอยู่จุดไหนบ้างแล้วก็ทางขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็สับสนอยู่พอสมควรเลยนะครับในช่วงวันแรกนะสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับรู้สึกว่ากล้าเล่นขึ้นแล้วก็กล้าเดินเปิดมากขึ้นนะครับรู้มุมรู้จุดต่างๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยในช่วงแรกที่ผมสับสนมากที่สุดเลยนั่นก็คือการแยกคนกับบอทนั่นเองครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเรื่องนี้แยกยากมากฟังเสียงเนี่ยพอได้นะครับแต่ว่าบางทีมันก็ฟาร์มของอยู่แล้วก็กังวลนะครับว่าเอ้ยอันนี้จะเป็นคนหรือว่าเป็นบอทเนี่ยครับอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเรื่องของการแต่งปืนแล้วก็พวกของครับผมก็กล้าเอาลงเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าช่วงแรกที่ผมลงเนี่ยอยู่ที่ 30,000 เท่านั้นเองครับไม่มากกว่านี้เลยก็จะจำกัดแค่นี้นะครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยกล้าเอาของที่มีมูลค่าสูงมากขึ้นนะครับในการลงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพวกกระสุนนะครับแล้วก็พวกปืนที่เราแต่งแล้วนะมันก็ดีมากขึ้นนะครับแต่ปืนเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ปืนที่แพงขนาดนั้นนะครับก็ใช้เป็น MP5 แค่นั้นเลยครับแต่สำหรับผมนี่คือมันยิงง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับวางเป้าก็ง่ายขึ้นด้วยพอเริ่มยิงสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างนั่นแหละครับความยากในการเปิดเซฟของผมมันก็ได้มาเลยครับเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่เลิกเล่นไปซีซั่น2เนี่ยผมมีกุญแจเหลือไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับเปิดก็เปิดยังไม่หมดแต่ว่ากุญแจเนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณดอกละแสนประมาณนี้นะครับก็อาจจะมีต่ำกว่านี้แต่ไม่มากกว่านี้นะครับทุกคนก็เลยคิดว่าหลังจากจบวันที่ 1 ไปเนี่ยวันที่ 2 ผมจะมาเปิดเซฟกันครับเพราะว่าเริ่มรู้มุมรู้จุดแล้วก็รู้แล้วครับว่าเซฟต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนพวกเซฟฟรีหรือไม่ก็เซฟที่เป็นกุญแจนะครับวันที่ 2 ที่ผมจะเริ่มเปิดเซฟนะครับผมก็จะเลือกเป็น map ช่องเขานะครับเพราะว่ารอบล่าสุดที่เล่นไปจำได้ว่าเอ้ยไอ map ช่องเขาเนี่ยตรงบ้านริมน้ำเนี่ยมันมีเซฟให้เปิดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเซฟฟรีด้วยครับแต่ผลประกอบการมันก็ไม่ได้อย่างที่ผมหวังไว้สักเท่าไหร่ครับในช่วงนี้ เหมือนว่าจะยังไม่มีคนมานะครับ มาห้องนี้ก่อนเลย น่าจะเป็นบอทนะข้างล่าง ขอของแดงหน่อยได้ไหมรอบนี้ ผมไม่มั่นใจว่าห้องนี้มันมีโอกาส drop ของแดงหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เลยนะครับ แบบของแย่พอสมควรเลยนะ อันนี้คือกล่องเหลือง มาเซฟ ของที่ผมได้แต่ละรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ เรียบร้อย นั่นไง ต่อที่ห้องนี้เลย ผมไม่มั่นใจว่าดอกไหนมันแพงกว่านะครับ มี2อันนะ วิเหมือนมีเสียง น่าจะเสียงบอทนะ นี่เซฟ หรือว่ากุญแจผมมันไม่ดีหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้แน่เลย นี่ไงเห็นไหม 4,000 โอเค เก็บไปก่อนนะครับ อยากได้พวกของทองแล้วก็ของแดงมั่งจัง แล้วก็ตรงนี้ ใช่ด้วยครับ อันนี้เซฟฟรี ขอละ มาไหม อุ้ย ผมว่าได้อะไร โอเค ได้อยู่ โห ของทองชิ้นแรกผมมาแล้วทุกคน โอ้โห ทำไมของทองมันได้ยากขนาดนี้ ไป ต่อที่ห้องเดิมครับ ปึ๊บ ยังไงรอบนี้ อยากได้ของแดงมาก ก่อนหน้านี้ซีซั่น2ได้ไปแล้วอันนึง อะไรอ่ะ โอ้โห ของม่วงอีกแล้ว โอ้โห ไม่แน่ผมอาจจะดวงดีกับของฟรีแบบนี้ รอบก่อนก็ได้แบบนี้นะ เท่าที่จำได้นะครับ อุ้ยพาสเตอร์สีม่วง โอ้โห โอเค มันก็ยังดีกว่าในเซฟผมอะเขาไม่นิยมเมืองนี้กันหรอ ผมมาแต่ละทีนี่คือเซฟเหลือตลอดเลยนะครับ ผมว่าผมก็มาช้านะ อด ผมว่าเลย โคเอิลหมดเลยนะครับ นั่นไง <laughs> ผมมาแต่ละทีไม่ค่อยเจอคนเลยนะครับ เมืองนี้เขาไม่นิยมใช่ไหม ไม่ค่อยเจอคนนะ แต่ว่าแบบ มารอดูของในเซฟ ของทองก็ยังดีอะ ขอแค่ของทองพอ ถ้าดวงมันจะแบบแย่ โอ้โห เรียบร้อย น่า ทุกคนดูดิ คือผมมีโอกาสเปิดเซฟค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ดวงไม่มาเลย หรืออาจจะอยู่ห้องนี้ก็ได้นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่ของทองของแดงอาจจะอยู่ห้องนี้ ขอแค่ของทองพอ รู้สึกว่าเปิดได้ของม่วงหลายรอบมากเลยนะครับ มา โอ้ ดูดิ แย่มากนั่นแหละครับมันแบบนั้นเลยผมพยายามเปิดเซฟให้มันได้พวกของทองแล้วก็ของแดงแล้วครับมันก็ไม่ออกผมไม่มั่นใจนะครับว่าใน map นี้เนี่ยของแดงมัน drop ยากหรือว่าผมเลือกในโหมดที่มันขั้นต่ำแบบน้อยเกินไปนะครับจำได้ว่ามันเป็น 30,000 อ่ะค่าเข้าก็คือของเราจะต้องอยู่ที่ 30,000 นะครับหรือว่ากุญแจมันไม่ดีใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับอันนี้ก็ผมเพิ่งมาลองเปิดเซฟเป็นครั้งแรกๆเลยหลังจากที่ผมได้ฟาร์ม map ช่องเขาไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น map นอร์ดิกนะครับอันนี้มีหิมะด้วยทุกคนตอนนั้นที่เล่นยังไม่มีเลยนะครับกุญแจที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นอาคาร B นะครับตรงโรงแรมนะทุกคนชั้นที่ 2 ที่แน่ๆครับผมจำห้องไม่ได้ครับผมก็จะเปิดไล่ทุกห้องไปเลย โอเคเคลียร์เรียบร้อยน่าจะเป็นบอทนะครับคนนี้ ห้องมันอยู่ไหน อันนี้ปะ ได้ด้วย คือผมจำไม่ได้นะทุกคนก็จะเปิดแบบมั่วๆไปเลย <laughs> แต่มีกุญแจอยู่3อันเลยอะ ขอของดีๆหน่อยนะ สองของทองมาก็ได้มา อันล่างโอเค ได้จานมาสีทองเข้าเซฟเลยมา อันนี้ 4,000 นะครับอุ้ยถือว่าดีนะคือเล่น map ช่องเขาตั้งนานนะครับทุกคนพอมานอร์ดิกเหมือนจะดีขึ้นผมว่าคน เพราะว่าบอทผมเคลียร์ไปแล้ว ใช่ไหม มาปะอันนี้ข้างล่าง เฮ้ย สวยโอ้ยดีนะเขายิงผมไม่ค่อยโดนเหมือนว่าโรงแรมนี้เนี่ยจะเป็นที่นิยมสำหรับการเปิดเซฟเลยใช่ไหมทุกคนเพราะว่าเวลาที่ผมเกิดมานะครับพยายามวิ่งมาให้เร็วแล้วก็จะมีคนมาก่อนตลอดเลยนะครับและคนมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย เสียง คนหรือบอท ดักหรือเปล่า ผมก็กลัวอยู่นะนี่ <laughs> ไม่อยากแห้งนะครับแม้ว่าปืนจะแบบ MP5 โคเอิลผมมันใกล้หมดแล้วไงทุกคน เสียงมันแบบขวามือเอ้ย เดี๋ยวนะ เออผมยิงได้ คนนี้ปืนอะไรเนี่ยอุ้ยเหมือนปืนดี ของดีปะเนี่ย เกาะ หูฟัง RPK ว่ะทุกคนเขาแต่งมา 80,000 โอ้โหผมไม่เคยแต่งปืนแบบแพงขนาดนี้เลยนะ ดูดิปืนนี้เขาว่ามันเป็นปืนที่เมตาใช่ไหมโอ้ผมต้องเก็บมาให้ดีๆโอ้โหอย่างเฟี้ยว เขาแบบจัดเต็มแสดงว่าปืนนี้มันน่าจะโหดมากเลยแต่ว่า MP5 เราน่าจะแบบได้เปรียบมากกว่านะครับถ้าเป็นแบบระยะแบบเมื่อกี้ก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมยิงศัตรูได้แล้วปืนราคาสูงขนาดนี้แม้ว่าจะเป็นแค่ 80,000 นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยยิงศัตรูที่มีปืนดีๆแบบนี้ได้เท่าไหร่นะเจอก็จะโดนเขายิงอย่างเดียวนะครับช่วงนี้เนี่ยผมก็มาเปิดเซฟนะครับทุกคนแต่ว่าก็นั่นแหละของมันก็ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะดีกว่าช่องเขานะผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะดวงผมหรือเปล่าหรือไม่ก็ ราคาของกุญแจนะครับ แต่ว่าที่เอามาเนี่ยมันเป็นกุญแจสีทอง 3 ดอกเลยของห้องเนี้ยฟาร์มเสร็จแล้วก็ได้เวลาของเราครับ เวลากลับนั่นเองนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมได้ออกมาพร้อมกับมูลค่า 200,000สำหรับคนอื่นอาจจะน้อยแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมไม่เคยได้หลักแสนเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยที่ดีพอสมควรเลยครับหลังจากนั้นผมก็ต่อที่นอร์ดิกยับยับเลยนะครับแล้วก็ที่เดิมของเราเลยครับนั่นก็คือโรงพยาบาลนั่นเองช่วงนี้เนี่ยผมจะตั้งใจฟาร์มแบบสุดๆเลยนะครับแต่ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับว่าปืนที่ผมใช้เนี่ยจะไม่ใช่ปืนที่มีราคาสูงหรือว่าปืนที่แต่งนะครับจะเป็นปืนธรรมดาเลยแต่ว่าจะเน้นไปที่กระสุนนั่นเองครับ เสียง ข้างบนเหรอ ผมว่าคน เนี่ยบอทโดนยิงไปแล้วนะครับ ห้องนี้ปะ เฮ้ย โอ้โห มือถือผมแบบเวลาเปิดยิงอย่างเงี้ยทุกคนมันชอบกระตุกนะครับโอ้โหดำหมดแขนขา น่าจะเป็นที่มือถือนะแบบเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับเวลาที่เจอคนแล้วแบบยิงอย่างเงี้ยมันจะชอบกระตุกบ่อยมากเลยถ้าเขายิงคมกว่านี้นี่ผมไปหวั่นแน่แล้วปัญหาที่ผมเจอมันก็ได้เริ่มหลังจากนี้เลยครับเพราะว่าแขนขาดำแล้วก็ขาข้างนึงก็ดำด้วยนะครับแล้วเครื่องผ่าตัดผมเนี่ยมันมีแค่ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นเองครับเพราะผมว่าเล่นเปิดเซฟมันโคตรลุ้นเลยนะ ลุ้นจะเจอคนยิงไม่พอเนี่ยมาลุ้นของในนี้อีกด้วยเนี่ย มาปิดประตู อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อขาดำใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โหแล้วผ่าตัดไม่เหลือแล้วโอ้โหดูของดูดิ ขอกุญแจได้ไหมอ่ะ อยากได้กุญแจนะครับแต่ตอนนี้ก็กุญแจยังพอมีอยู่แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะกระบอกน้ำเก็บไว้หมด เพราะว่าตานี้ขาดำนะครับน่าจะได้ออกไวพอสมควรเลย เสียงมาเสียงบอทไหม น่าจะเสียงบอทหรือเปล่าเหมือนว่ามันจะมีไอ้เซฟเอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ อันนี้คือสีทองใช่ไหม 55,000อุ้ย ดูดิผมเปิดไอ้พอในเสื้อกันหนาวเนี่ยมันได้ของดีเฉยเลย ปกติได้แต่สีม่วงนะเนี่ยเสื้อตัวนี้เลยครับโอ้โหแล้วดูสภาพผมตอนนี้ ขานี่คือขาเป๋แล้วนะ เดินนี่เหมือนแบบว่าเดินช้าไปเลยนะครับตอนนี้อยากได้ผ่าตัดอะจะเอาจากไหนตรงนี้มันมีเซฟฟรีอีกอันหนึ่งใช่ปะเพราะว่าตาก่อนหน้านี้เนี่ยผมเดินมาแล้วแบบมีคนเปิดไปแล้วนะครับทางออกคือ ตรงนี้ก็มีทางออกแต่ว่าต้องเก็บ dog tag 2ชิ้นใช่ปะผมยิงได้คนเดียวเองนึกว่าจะเจอกุญแจนะอ๋อนี่ไงเซฟโอ้โหแล้วผมหาตั้งนานเดินก็ช้านะครับ มีอะไรหรือเปล่า ยังไม่อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้มาแล้วของทองอีกแล้วครับแบตเตอรี่ เอาไปยังไง <laughs> โอ้แย่แล้วทุกคนคือทางออกอยู่ค่อนข้างไกลเลยนะครับเหมือนว่าเราจะต้องเก็บ dog tag ทั้งหมด2ชิ้นอะมาถึงจะออกใกล้ๆได้อะแต่เลือดมันลดไม่แรงมากนะครับเพราะว่ามันแบบขาดำแต่ว่ามันไม่ได้ต้องใช้ไอ้ผ้าพันแผล อุ้ย แย่แล้วเอาอีกแล้วไงหิวน้ำ โอ้ my god ดูดิ น้ำก็ไม่มี น้ำหนักก็เยอะนะครับไอ้ยานี้มันใช้ได้ไหมอ่ะ เหมือนเป็น med kit นะครับ หลังจากที่ดวงดีได้ของทองอีกชิ้นหนึ่งในโหมดนอร์ดิกเนี่ยครับ ความโชคร้ายมันก็ตามมาเลยครับ ขาดำแล้วก็ขาดน้ำ โอเค เรียบร้อย 3 ตัว ไม่มั่นใจว่ามันมีที่ผ่าตัดหรือเปล่านะบอทผมจำไม่ได้นะ แต่เหมือนมันจะมียาพวกผ้าพันแผลใช่ไหม อาจจะมีน้ำ เฮ้ย เฮ้ย มาจริง เครื่องดื่มชูกำลังผมมาแล้ว ขาดน้ำเหมือนว่าเราจะเสียเลือดด้วยใช่ไหม แต่ว่ามันก็ลดไม่เยอะนะครับ มีแบบผ้าไอ้นี่ไหมที่ผ่าตัดไหม ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ มีหรือไหม กระสุนขนม โอ้ยมีการกินขนมเลยนะครับ กินขนมนี่น่าจะขาดน้ำนะ โอ้และระยะทางอีก 440 เมตร โอ้โห แล้วดูความเร็วในการเคลื่อนที่ของผมนะครับ ถ้าเจอนี่ก็แห้งอย่างเดียวนะตอนนี้ ตอนนั้นที่ผมเล่นไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เหมือนว่าแบบขาดำนี่แหละ แต่ว่ามันดำสองข้างเลยมั้ง แล้วแบบเลือดผมมันลดไวมากเลยอะ14 นาทีครึ่งกับอีก 400 เมตร น่าจะทันนะ ใจจะขาดแล้ว <laughs> ผมเดินวนไป2รอบอะทุกคน เพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับ มันอยู่ใต้บันได ตอนแรกผมขึ้นไปดูข้างบนเลยนะ โอเค 120,000 คุ้มไหมเนี่ย <laughs> 120,000 คุ้มไหม คือแบบเล่นจนเวลาแทบจะหมดนะครับ ใช้เวลาไปนานมากๆเลย โอ้โห หลักแสนผมก็เอาเพราะว่าอยากได้ลูกบาศก์อันนี้นะครับ ผมว่ามันสวยดี นั่นแหละครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล 2 วันของการเล่นเกม Arena Breakout ของผมนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันโคตรจะลุ้น แล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกที่ค่อนข้างนานพอสมควรเลยครับ เพราะว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จะมาเล่นเลย แล้วแบบเอ้ยจะให้เก่งทันทีเลยเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ยากมากๆครับ ผมเองก็ยังต้องฝึกเลยนะ เพราะว่าแบบเอ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วก็เหมือนจะลืมนะครับว่า safe อยู่ตรงไหนจุดดักอยู่ตรงไหน ซึ่งผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยจากซีซั่น1นะครับมาจนปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านไปหลายซีซั่นแล้วนะ คนยิงเก่งก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าบอกว่าเขาเล่นเก่งกันมากๆ แล้วตอนนี้คลังเขาก็น่าจะทะลุแบบ 100M ไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมมีแค่ 50,000 โคเอิลเองนะครับ ก็ต้องฝึกกันต่อไปนะครับ แต่โดยรวมแล้วสนุกมากๆ ชอบนะ ผมชอบนะ แต่มันอาจจะลุ้นนิดนึง อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราแต่งปืนดีๆ เกราะดีๆ มียาดีๆ ของครบๆเนี่ยไปเล่นมันคิดว่าน่าจะสนุกนะครับ ยิ่งถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะโอเคเลย เอาละครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องฝึกกันต่อไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆอะไรก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย